สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC นะคะขานรับนโยบาย DE เดินหน้าทำงานเชิงรุกยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสู่ระดับสากล พร้อมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่นะคะด้วยการเปิดเวทีระดับนานาชาติ จัดเสวนาสร้างความตระหนักรู้นะคะเกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลระดับนานาชาติ PDPA International Conference สองพันยี่สิบสี่ Key Global Trends in Data Privacy นะคะเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนชาวไทยและต่างชาติ ร่วมกันป้องกันระวังเข้าใจการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลภายใต้แคมเปญ Take Control of Your Data ตะโกนให้โลกรู้ข้อมูลส่วนตัวสำคัญที่สุด โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย PDPA จากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะเข้าร่วมเสวนา พร้อมถกประเด็นข้อสงสัยและให้ข้อมูลความรู้แบบจัดเต็ม โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีนายประเสริฐจันทร์รวงทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในงานแถลงข่าว และร่วมกับปาฐกถาพิเศษนะคะในหัวข้อ Key Global Trends in Data Privacy อีกด้วยนั่นเองค่ะ
เป็นงานสัมมนาระดับระดับนานาชาติด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสาระสำคัญของงานนั้นเป็นการสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็สร้างความสำคัญของกฎหมาย PDPA นะครับว่าเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลที่เกินความจำเป็นก็ดี ที่ไม่ควรเปิดเผยก็ดีเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายให้ได้ทางใดทางหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนได้นะครับ เพราะนั้นการจัดงานในวันนี้ก็เป็นการสร้างให้ความสำคัญแล้วก็เป็นการสร้างในเวทีนี้จะมีช่วงสองช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงเช้าและช่วงบ่าย ซึ่งเป็นเวทีให้ความรู้แล้วก็จะบอกถึงขั้นตอนในการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่ามีการใช้เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลียนเสียงก็ดี หรือเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆก็ดีเนี่ยของผู้บริโภคของประชาชนนี่แล้วนำกลับมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางทางกระทรวงเองและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ได้บูรณาการงานร่วมกันนะครับ ไม่เฉพาะแต่เรื่องของคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์นะคณะกรรมการป้องกันเนี่ย จะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วก็หาวิธี ใช้เครื่องมือใหม่ๆในการที่จะปกป้องแล้วก็ในการที่จะจับ มิจฉาชีพเหล่านั้นนะครับคืองานวันนี้เป็นการประชุมที่ระดับนานาชาตินะครับแล้วก็การ แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันและกันนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทำเรื่องนี้ได้นี่จำเป็นต้องมีกฎหมายนะครับแล้วก็ทำได้เฉพาะที่มีความจำเป็นเท่านั้น เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการสัมมนาแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการ ที่จะแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของข้อบกพร่องจุดอ่อนต่างๆต่อไปด้วยนะครับคือในส่วนในส่วนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยวันนี้เราได้ทำความรู้ความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับเราได้มีการอบรมสัมมนา หน่วยงานของราชการเนี่ยแทบจะทุกหน่วยงานแล้วนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ย ที่เป็นหน่วยงานใหญ่ๆแล้วก็มีข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคาร เรื่องของสมาคมประกันภัย แล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีที่มีข้อมูลจำนวนมากนี่เราได้พบปะแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ถ้าสังเกตตัวเลขนะครับตัวเลขที่เกิดจากการ สูญเสียเสียหายแฮกข้อมูลเนี่ยวันนี้ก็ก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าข้อมูลลดลง ข้อมูลลดลง อย่างมีนัยสำคัญนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำการป้องกันต่อไปนะครับแล้วก็หากตรวจพบเนี่ยต้องเรียนว่ามีมีโทษด้วยนะครับ หน่วยงานใด ผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือหน่วยงานใดเนี่ยที่ปล่อยให้ข้อมูล เกิดความเสียหายเนี่ยจะต้องมีมีโทษรับผิดด้วยนะครับอันนี้วันวันนี้เรามีความพร้อมนะ ผมกล้าพูดคำนี้เนื่องจากว่าตัวเลข ตัวเลขที่เราได้ได้ตรวจสอบดูนะมีลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่าเองที่มีข้อผิดพลาดนะครับซึ่งเราได้แก้ไขอยู่ จากเดิมเนี่ย ตัวเลขนี่สูง สูงประมาณเท่าไหร่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือแค่แค่เปอร์เซ็นต์กว่า โอกาสที่จะสูญเสียข้อมูลเนี่ย เพราะนั้นแล้วนี่เรายังไม่หยุดนะครับ ส่วนการทำงานร่วมกับต่างประเทศนี่เราก็ต้องมีการทำงานร่วมกันนะครับ ในเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้ดรเก่งซึ่งท่านเป็นเลขาธิการเนี่ยได้ขยายความเพิ่มเติมนะเชิญ
ครับในส่วนของความร่วมมือของต่างประเทศนะครับในงานนี้ก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญนะจากจากจาก ประเทศสิงคโปร์นะครับจากหลายๆจากประเทศอาเซียนมาหารือกันนะครับในส่วนของการให้ความรู้การที่จะส่งข้อมูลข้ามข้ามพรมแดนให้ถูกต้องตามกฎหมาย พี ดี พี เอ และก็กฎหมายของ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของในประเทศอาเซียนนะครับก็เป็นหลักสากลตรงนี้ก็มีการ มีมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมานำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ผู้เข้าร่วมฟังนะครับในส่วนของช่วงบ่ายก็จะเป็นเรื่องของการสัมมนาเกี่ยวกับ เอ ไอ ครับซึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนว่าปัจจุบันก็มีการนำเอา เอ ไอ มาใช้เยอะมากนะครับแล้วก็อนาคตต้องมีการทำเรียกว่าข้อกำหนดมาตรฐานต่างๆนะครับในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพราะว่าในการที่จะใช้ตอนนี้ก็มีถ้าเราเอาเครื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะเข้าไปในเครื่องไม้เครื่องมือของ เอ ไอ เนี่ยเราก็ต้องกังวลแล้วว่าข้อมูลหลุดไปในใน เอ ไอ นั้นไหมนะฮะอนาคตต้องมีการทำเรื่องของมาตรฐานนะข้อกำหนดต่างๆที่จะต้องมีการทำเขาเรียกว่า ทำให้ให้ข้อมูลเป็นข้อมูลนิรนามก่อนที่จะไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ซึ่งสำนักงานก็จะทำทำงานร่วมกับนะฮะอันนี้เป็นข้อเป็นเป็นเป็น ข้อกำหนดในระดับมาตรฐานระดับสากลนะครับก็จะประสานกับทางของ ประเทศสิงคโปร์แล้วก็กลุ่มในประเทศอาเซียนนะครับในช่วยกันในดูของแชร์ในประสบการณ์ในส่วนของมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับ การ การมาตรฐานของประเทศไทยต่อไปครับ
หน่วยงาน สถาบันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่เราเรียกว่า PDPC เนี่ยเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลตรงนี้อยู่แล้ว หากพี่น้องประชาชนมีความสงสัย นะครับว่าข้อมูลของตนเอง หรือหน่วยงานของตนเองนี่ถูกละเมิด นะครับสามารถมาให้เราตรวจสอบได้นะครับเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า Eagle Eye นะครับ ทำงานตลอดเวลาแจ้งเรามาแล้วก็มารับการตรวจสอบหรือท่านสงสัย ก็ดีหรือท่านถูกแฮ็กข้อมูลแล้วเนี่ยก็มาให้เราตรวจสอบว่ามันรั่วตรงไหนอะไรตรงไหนเรามีวิธีการตรวจสอบและขอบอกพี่น้องประชาชนว่าขอให้มีความมั่นใจนะครับว่า เราได้ดำงานปกป้องข้อมูลของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ พยายามไม่ให้เกิดข้อมูลรั่วไหลออกไปอย่างเด็ดขาดเพราะเป็นข้อมูลที่มิจฉาชีพเนี่ยอาจจะไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ